สวัสดีครับผมนะจาก Channel แนนพาวันนี้จะมารีวิวฟิกเกอร์ตัวละครจากกันดั้มกันนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้รีวิวงานพวกนี้มาสักพักใหญ่แล้วล่าสุดน่าจะเป็นงาน Mega House ที่เป็น action figure ตัวละครทหารฝั่งซีออนกับทหารฝั่งสหพันธ์โลกไปนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านมุมบนขวามือไว้ให้ละกันนะสำหรับตัวละครที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ชื่อตัวละครว่า miyu takizawa นะ ในคลิปนี้ผมอาจจะพูดชื่อหลาย ๆ ชื่อไปนะครับ ถ้าออกเสียงผิดออกเสียงถูกขออภัยไว้ด้วยละกันนะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูของในเดี๋ยวขออธิบายประวัติคร่าวๆก่อนละกัน miyu takizawa นะครับเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาอยู่ในตัว Mobile Suit Gundam Side Story นะ ชื่อ Mobile Suit Gundam Side Story Space to the End of a Flash นะ ซึ่งเจ้าตัว Side Story เนี้ยนะครับ ถูกนำไปผลิตเป็นตัวเกมด้วยนะ ชื่อเกมว่า Mobile Suit Gundam Encounter in Space นะครับ แล้วก็ถูกนำมาดัดแปลงเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วก็ถูกตีพิมพ์ละกันในนิตยสารที่ชื่อว่า Gundam Age Magazine ในช่วงปี 2004 ถึง 2005 แต่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีหนังสือการ์ตูนแยกออกมาด้วยนะครับ น่าจะมีทั้งหมด3 volume นะครับ เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 ประมาณนี้นะ ทีเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับ miyu takizawa เนี่ยทำหน้าที่เป็นโอเปอเรเตอร์ในยาน ที่ชื่อว่า Terra Blade นะครับ ซึ่งไอตัวยาน Terra Blade เนี่ยก็เป็นยานชั้นเดียวกันกับตัว White Blade ก็คือจะเป็นยานชั้นเปกาซัสนะครับสำหรับตัว กันดั้มและกันพาและกันที่ปรากฏตัวออกมาอยู่ใน Side Story อันนี้นะครับ หลักๆที่ผมเห็นนะดูมันน่าสนใจก็คือจะเป็นตัวกันดั้ม rx78-4 กับกันดั้ม rx78-5 นะครับ โอเค อันนี้คือประวัติคร่าวๆแล้วกัน ด้านข้างกล่องนะครับ ก็เขาจะเขียนว่าเป็น Mobile Suit Gundam Side Story from Press Beyond the Blast Volume 3 นะครับ Special Box ซึ่งผมไม่แน่ใจเพราะว่า Special Box เนี่ยของเขาคือ แถมไอ้ตัวละครตัวนี้มาให้ที่เป็นแบบ figure กับตัวพวงกุญแจหรือเปล่านะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวงกุญแจนะ แล้วก็สนนราคาเนี่ยตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมันน่าจะประมาณ 2 ปี 3 ปีมาได้แล้วนะครับ ผมน่าจะได้ราคามาไม่แพงแต่ว่าถ้าเรา convert จากที่มันเป็นเงินเยนนะครับ ก็อยู่ประมาณ 600กว่าบาท 700 แล้วกันนะ ประมาณนี้อ่ะโอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเปิดกล่องเลยแล้วกันจะได้ไม่ยาวมากนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ในกล่องสิ่งที่เราจะได้มีอะไรกันบ้างนะ ผมเปิดไปแง้มๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเต็มๆเลยก็คือ ทุกอย่างจะอยู่ในตัว กล่องพลาสติกใสแบบนี้นะครับ ล็อกไว้ชัดเจนเลยก็คือจะมีตัว figure แล้วก็พวงกุญแจนะ อันหลังน่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ ใช่จริงๆก็คือจะเป็นตัวหนังสือการ์ตูนนะครับ หน้าตาหน้าปก ดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นตัวละครอย่าง miyu takizawa บอกได้เลยว่าข้างในยังใหม่กริบโอเค อันนี้คือหน้าตาตัวหนังสือการ์ตูนนะครับ ทีนี้เรามาดูไส้ในกันบ้างดีกว่า ไส้ในนะ โอเค อย่างแรกเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวหน้าของตัวละครตัวกันดั้มนะครับ ตัวกันดั้มrx78-4 กับ rx78-5 นะครับ ข้างในผมว่าทุกอย่างก็คงเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดแหละนะครับ แล้วก็มีพวก หุ่นหรือตัวละครต่างๆที่อยู่ในตัว Side Story อันนี้นะครับ ผมว่าการดีไซน์ character หน้าตาผมว่าดูใช้ได้เลยทีเดียวนะ มีหุ่นหน้าตาแปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นด้วยเหมือนกันนะครับโอเคก็ถ้าใครรู้หรือว่าใครทราบนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของหนังสือการ์ตูนทั้ง3 volume ตรงนี้นะ ก็มาแชร์ให้ดูกันได้ละกัน แต่ผมมองว่า มันก็ดูน่าอ่านดีนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยหรือเปล่านะครับอ่ะข้างในมีการ์ดอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวขอหยิบหน่อย การ์ดอันนี้น่าจะเป็นตัว ID นะครับ น่าจะเป็นบัตรประจำตัวนะของ miyu takizawa นะครับ ที่ผมไปดูในวิกินะ ตัวนี้เนี่ย มันจะเขียนชื่อว่าเป็น MIYU นะ แต่นี้ก็เขียนว่าเป็น MIU Takizawa แทนนะครับ แล้วก็มี ชื่อตำแหน่งนะ จะเป็น Management and Operator นะ แล้วก็เพศอะไรนะครับ สีผมนะครับ สีตา แล้วก็หมู่เลือดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันก็น่าจะเป็นบัตรประจำตัวของนางนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือการ์ตูนแล้วกัน ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่าลายเส้นใช้ได้อยู่นะอ่ะทีนี้มาดูตัว figure ของเราบ้างนะครับ สิ่งที่เขาให้มาอื่นเพิ่มเติมมีอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวขอแกะเลยละกันปึ๊บโอเค ก็จะมีเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่ะมีชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวฐานนะครับที่เอาไว้ติดเข้ากับตัว figure นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวพวงกุญแจนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาพวงกุญแจสักนิดนึง ปุ๊บแกะเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาพวงกุญแจนะครับ ประมาณนี้นะ ก็น่ารักใช้ได้นะ เอาไปวาง คู่กับตัวละครหรือพวกหุ่นกันดั้มในภาค 0079 ผมว่าก็น่าจะพอไปได้อยู่นะครับอ่ะทีนี้มาดูไฮไลท์ของเราที่เราอยากได้จริงๆบ้างนะครับ นอกเหนือจากตัวหนังสือการ์ตูนที่เราเห็นนะอ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว figure นะครับ ชื่อว่า miyu takizawa นะ ผมถือว่ารายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะผลิตที่ประเทศจีนนะ คาดเดานะครับ ขยับอะไรได้ไหมเอ้ย ขยับได้ด้วยนะครับ แขนอะไรพวกนี้พอจะขยับได้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าจริงๆผมว่าก็ไม่เหมาะให้จะให้ขยับอะไรซะมากกว่านะครับ ยืนที่เท่ได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองเสียบเข้ากับตัวฐานดู ใต้ฝ่าเท้านะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกนะ เอาไว้เสียบเข้ากับตัวฐานเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูเล่นๆแล้วกัน นะครับ โอเค ก็จะได้ออกมา ประมาณนี้นะสำหรับตัว figure ของตัวชื่อตัวละครว่า miyu takizawa นะครับ ก็คลิปนี้เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูสั้นๆละกันนะครับ ถ้าใครพอจะรู้ประวัติของตัวละครตัวนี้เต็มๆจริงๆ หรือว่ารายละเอียดของ Mobile Suit Gundam Side Story ภาคนี้นะครับ ก็เอามาแชร์กันได้ ก่อนจากไปนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ตรงกลางนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกัน จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวต่อไปที่ผมจะเอามาแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ